สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้น้องเหมียวก็มากับคลิปมาเก็บหอยจูบทะเลเนาะค่ะ ลมแฮงแฮงจ้า มื้อนี้ลมอยู่ประมาณ 13 เมตรต่อวินาทีเนาะค่ะ แต่ว่าน้องเหมียวก็ต้องออกมาเนาะค่ะ เพื่อที่ว่ามาทำมาหากินนี่แหละค่ะ เป็นอาชีพเสริมเนาะค่ะ ก็คือเก็บหอยจูบขายให้พี่ๆคนไทยนี่แหละค่ะ บางท่านเพิ่นมาเที่ยวโซนทางทะเลของประเทศสวีเดนเนาะค่ะ โซนที่เหมียวอยู่ก็คือเป็นชายแดนติดกับประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะ อาหารการกินก็เลยอุดมสมบูรณ์จ้า อย่างเช่นมื้อนี้ค่ะ น้องเหมียวจะบ่สามารถเฮ็ดคลิปเก็บให้เบิ่งได้เนาะจ้า เพราะว่าลมมันแฮงแหมจ้า แล้วก็กล้อง มือหนึ่งเก็บหอย มือหนึ่งถือกล้อง มันก็สิบ่ถนัดเนาะค่ะเนาะ ก็เอาเป็นว่าหอยจูบประเทศสวีเดนเนาะค่ะ ก็สามารถหาเก็บได้เนาะค่ะ ตามชายทะเลชายฝั่ง แต่ว่าก็ต้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าบริเวณที่ท่านเก็บนี่ น้ำสะอาดบ่ น้ำหมุนเวียนดีบ่เนาะค่ะ บ่แม่นไปเก็บอยู่ตรงบริเวณที่มีการระบายน้ำเสีย ห้วยหนองคลองบึงที่มันไหลลงมาเนาะค่ะ ถ้าเป็นลักษณะบริเวณแบบนั้นอย่าไปเก็บมากินเด้อค่ะ เพราะว่าบางเทื่อเนี่ยมันอาจจะเป็นน้ำบ่สะอาด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ หอยนะคะ หอยทะเลทุกชนิดต้องคำนึงถึงว่าเขาคือตัวที่กำจัดสารเจือปนเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นการกินก็อย่ากินสดค่ะ ก็ให้ลวก ให้เฮ็ดให้มันสุกก่อนเนาะค่ะ ค่อยกิน เพื่อป้องกันโรคท้องร่วงฉับพลันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าในหอยทุกชนิดเนาะค่ะ จะมีสารแบคทีเรียตัวหนึ่งที่เฮ็ดให้ท่านนะคะเป็นโรคท้องเสียฉับพลันได้เนาะค่ะ แล้วก็จั่งที่เหมียวขายหลายๆคนเนาะค่ะ ถามว่าคันจะเก็บขายแบบเนี้ย น้องเหมียวขายจั่งใด ถังหนึ่งเหมียวขายอยู่ถังละ 200 โครนค่ะ หรือว่าประมาณเกือบ 700 บาทเนาะค่ะ ถ้าจะคิดเป็นเงินไทยเนาะค่ะ ซึ่งถังหนึ่ง 200 โครนนี่ก็เป็นถังขนาด 10 ลิตรจ้า แล้วก็หอยที่เหมียวเก็บขายนี่จะคัดเอาเฉพาะตัวใหญ่เต็มที่เท่านั้นเนาะค่ะ จะบ่เอาตัวน้อยเนาะค่ะเนาะ เหลือโตนหมู่เพิ่นมาไกลแล้วก็อยากได้ของกินกลับบ้านเนาะค่ะ น้องเหมียวก็จะเก็บสดๆ แล้วก็ไปส่งเพิ่นเนาะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถัง 10 ลิตรเด้อจ้า ถัง 10 ลิตรเนี่ย ได้ประมาณ 7 ถึง 8 กิโลนะคะ หอยบ่น้อยนะคะ แต่ว่าวิธีแปรรูปการกินก็คือ เพิ่นจะเอาไปลวกแล้วก็แกะเอาเฉพาะตัวของหอยขมนะคะ หอยขมหอยจูบทะเลนี่แหละค่ะ กะเมนูเด็ดก็คือว่า ลวกนะคะ ส่วนใหญ่พี่ๆคนไทยเพิ่นจะลวกแกะเอาแล้วก็แช่ไว้ในช่องแข็งค่ะ แล้วก็เอามาไว้ท่าอ่อม ท่าลาบ ท่าเฮ็ดผัดเผ็ดปลา เมนูแซ่บๆจั่งซี้เนาะค่ะ กินกับส้มตำอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ หรือว่าแกงหอยขมอิหยังไปจั่งซี้เนาะค่ะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปย่างนำกันเลยจ้า น้องเหมียวจะพยายามเนาะค่ะ จะพยายามถ่ายให้เห็นหอยจูบหอยขมของทะเลสวีเดนชัดๆเลยจ้า เอาเป็นว่าขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกท่านที่แวะเข้ามาชมมาทักทายช่องของน้องเหมียวเนาะค่ะเนาะ ก็ขออภัยในความที่ต้องใช้เสียงสดบรรยากาศสดๆค่ะ มันลมแฮงอีหลีค่ะ เดี๋ยวน้องเหมียวก็จะไปแปลงร่างเนาะค่ะ ใส่ชุดกันน้ำแล้วก็รองเท้าเนาะค่ะเนาะ โอเคจ้า ไปเบิ่งบักหอยทะเลจ้า หอยขมทะเล อาหารทะเลสดๆเลยจ้า ลักษณะของหอยขมทะเลก็จะอยู่จั่งซี้เนาะค่ะ เขาจะจับอยู่ข้างขอบหินแบบนี้เนาะค่ะ นี่น้องเหมียวก็จะเลือกเอาเลยนะคะ หน่วยน้อยๆก็จะบ่เอาค่ะ น้องเหมียวก็จะเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ประมาณหน่วยใหญ่ก็ประมาณ 1 นิ้วเนาะค่ะเนาะ 1 ข้อนิ้วมือเนาะค่ะ ขนาดหอยที่น้องเหมียวเลือกเก็บนะคะ นี่ค่ะ นี่จ้า จะอยู่ใกล้ๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เก็บง่ายอยู่ค่ะ แต่ว่าก็จะต้องเลือกเนาะค่ะ โอ้ย น้ำถึกฉัน เนี่ยค่ะ นี่ประมาณนี้ เห็นปะคะ นี่สดๆเลยเนี่ยค่ะ นะคะ ไซส์ที่มาเอานี่ก็คือว่าหนึ่งข้อมือแบบนี้เลยเนาะค่ะ อันนี้เราก็ยังน้อยอยู่เนาะค่ะ นี่มันก็จะเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆจ้า เก็บง่ายก็จริงจ้า แต่ว่าการคัดไซส์หอยส่งลูกค้าเนาะค่ะ เป็นเรื่องที่ก็ยากคือกันค่ะ แล้วก็จะต้องย่างลงไปเก็บในน้ำก็เย็นๆเนาะค่ะ โอ้ย ขึ้นมา นี่จ้า เห็นบ่จ้านี่ แล้วก็จั่งที่น้องเหมียวบอกค่ะ อู้ น่ะเบิ่งจับกันคุมเลย บริเวณที่น้องเหมียวเก็บเนาะค่ะ น้ำจะต้องสะอาดอีหลีนะคะ เบิ่งได้เลยค่ะ สะอาดปลอดภัยค่ะ นะคะ น้องเหมียวจะบ่เก็บในบริเวณที่สกปรกเนาะค่ะ เดี๋ยวน้องเหมียวจะพาไปเบิ่งก่อนที่มันจะเก็บจริงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอยากแม่จ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะนะคะ เห็นบ่คะนี่ นำขอบหินค่ะนี่ หลายคักจ้า อาหารทะเลสวีเดนคืออลังการอีหลี หลายคักหลายแน่เนาะค่ะ นี่ค่ะ แต่น้ำเย็นเย็นเด้อค่ะ ก็ต้องอดทนล่ะค่ะ เพื่อรายได้พิเศษ อันนี้อยู่กันเป็นจุ่มเลยค่ะนี่ อันนี้จะเก็บง่ายเนาะค่ะ นี่ อยู่เป็นจุ่มเลยค่ะ พู้นค่ะอันหนึ่ง เนี่ยค่ะ หลายคักจ้า อาหารทะเลสดสด สดอีหลีเลยค่ะ แค่อยากกินก็ย่างลงมาทะเลเก็บเอาได้เลยเนาะค่ะเนาะ โล2โลนี่สบายมากเลยค่ะ ลมแฮงหลายจ้า ลมคักลมแน่ เดี๋ยวน้องเหมียวต้องไปแปลงร่างก่อนเด้อจ้า ไปแปลงร่างเพื่อที่จะใส่ชุดเก็บหอยเนาะค่ะเนาะ หอยหลายคักจ้ามื้อนี้ นี่แหละค่ะสภาพ <laughs> ของฟรีก็จริงอยู่จ้า แต่ว่าสภาพบรรยากาศแล้วก็ลักษณะนี่ก็คือว่าบ่ได้ง่ายเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีเทคนิคในการยืนการเก็บเนาะค่ะ ชุดก็ต้องพร้อมคือกันเนาะค่ะ ขออภัยในเสียงที่แบบว่าเลี้ยวอีดีแล้วค่ะ เสียงของแท้ของจริงค่ะลมแฮงค่ะจากกะถ้าท่านใดรู้สึกว่าปวดหูในการฟังก็ปิดเสียงเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าท่านยังอยากเบิ่งต่อไปว่าโอ๊ยฉันจะเก็บแบบใดหรือว่าหอยมันอยู่จั่งใดเนาะค่ะก็ให้ปิดเสียงลมไว้เด้อค่ะเด้อขออภัยหลายๆจ้า